เป็นไงครับปลาสดๆนะครับสดกว่านี้ก็ต้องลงไปกินในน้ำแล้วครับ วันนี้ Fishing Freestyle นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูการตกปลานะครับ ที่ไม่ใช้เหยื่อ แล้วก็ไม่ใช้ตาเบ็ดนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ นี่เลยครับ พามาดูกันจะๆเลยครับ ได้แล้วนะครับ ยกหน่อยครับโอ้โห สามตัวครับ สุดยอดเลยฮะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตามมาติดๆนะครับ โอ้ ตัวนี้ ใหญ่หน่อยนะครับ
มีเล็กมีใหญ่
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาเป็นแถวเลยครับรอบนี้ สุดยอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศประจำของแม่ผมนะครับ ถ้าเกิดมีน้าๆคนไหนเขามาตกปลากันอยู่หรือว่ามาดักตะข่ายนะครับ ถ้าแม่ผมมาน้าๆเขาก็จะเก็บของนะครับแล้วก็หลีกทางให้แม่ผม ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เราก็จะปล่อยให้เบ็ดตะข่ายของเรานะครับ หมุนไปกับน้ำแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปลาที่ติดบ้างหลุดบ้าง ปะปนกันไปนะครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้แล้วครับ โอ้โห ต้นเบลเลอร์ครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ปลานะครับ อุปสรรคก็มีนะครับ ตอนนี้รันเวย์โล่งแล้วนะครับ พร้อมทำงานต่อครับ ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวไว้มามาหลายๆตัวหรอก
นี่นะครับ เรียบร้อยครับ
ใจเย็นฉันมาเอานะ ใจเย็นนะ ย้ายไปก่อน
ต้องผูกไปด้วยนะครับ เผื่อเจอตัวใหญ่ มาแล้วครับ
ตัวไม่โต
นี่นะครับ หลุดแล้วครับ ปลาที่ได้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ แบบนี้นะครับ แต่เราใส่กระป๋องไว้ก่อนนะฮะ ได้แล้วครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้วันนี้ปลาเข้าดีนะครับ แบบนี้แม่ผมก็ยิ้มครับ ดูครับมาอีกแล้ว แล้วเวลาปลดปลานะครับ อย่างเซียนครับ แป๊บเดียว ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้
เดี๋ยว
ค้าก็แย่งกันเลยนี่
มันติดเยี่ยงเนอะ
มาแล้วครับ
ตะเพียนว่า
อ๋อนี่ปลากระมัง
ปลากระมังนะครับ
กระมัง
อ๋อไม่ใช่ตะเพียน
เขาเรียกปลากระมังนะ เดี๋ยวไปดูหน้าปลากระมังครับ
มันมันรอดนะเนี่ยแล้วไม่ติดไอ้นี่ไม่
นี่ครับปลากระมัง อุปกรณ์ของเราก็ประมาณนี้นะครับ มีคันเบ็ดนะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ ต่อสายมานะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมุนนะครับ เพื่อให้หมุนได้อิสระขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นโครงเหล็กนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตาข่ายนะครับ ความกว้างของตาข่ายก็ตามต้องการนะครับ แล้วก็ตามว่าเราจะตกปลาอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สามารถทำเอาไปใช้กันได้นะครับ มาดูผลประกอบการวันนี้นะครับ โอ้โหดูนะครับ โอ้โห
ถึงเลยหกโลอ่ะ
ไม่ถึงอะเดี๋ยวก็ช่างนู้นไง
เนี่ยปลาเนี่ย
นี่สามโล
ยัง
สามโลครึ่ง
ไปสามโลโหพี่
สามโลครึ่งนะครับ ออเดอร์หกโลนะครับ เดี๋ยวต้องตักเพิ่มหน่อยครับ
ไม่ใส่ไป เดี๋ยวก็เลือกเอาในนี้
ค่อยเลือกเอา
นี่ก็สตินอะไรละ
ถ้าจะสดก็ต้องเอา เอาเครื่องลงไปกินเลยนะ
ดูนะครับ
หน้านี้มันนะป้า
ดูนะฮะถึงหกโลหรือยัง
เอาแถมตัวนะ
อ่าแถมตัวหนึ่งโอเค
แถมหนึ่งครับ โลเท่าไหร่ครับ
แต่โลสามห้าสามโลร้อยจ้า
โอ้โหแม่ค้าขายราคาขายราคาถูกด้วยนะครับ
สามโลร้อยครับ
อ่าราคา
มาก
ชาวบ้านชาวบ้าน
นี่นี่ลูกค้าก็มายืนรอจะเอาแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกค้ามาเอาอีก
โอ้บอก บอกเป็นรอบเย็นเธอ
อืมรีบมาเลย
กำลังวุ่นเลยครับ กำลังวุ่นเลยครับ ลูกค้า ออเดอร์ครับ